สวัสดีค่ะ วันนี้ร้านตู้พ่นทราย Blast Master จะมาสาธิตวิธีพ่นทรายโมพื้นรองเท้านะคะ จะเป็นพื้นรองเท้าตัวนี้ค่ะ เห็นไหมฮะเอามาทาบให้ดู ตัวนี้เขาต้องการให้ พื้นมัน หยาบกว่า สีขาวๆที่เราเห็นนี้ให้มันดูมี texture ขึ้นมาเล็กน้อย เราจะใช้ทรายดำเบอร์ สามสิบหก นะคะในการพ่น ก่อนพ่นก็จะต้องติดเทปกาวเพื่อบังส่วนที่ไม่ต้องการพ่นก่อน จะเห็นว่าผิวมันหยาบ สวยเลย อันนี้สวยเป็นหยาบปานกลางนะคะ เวลาพ่นจะมีประกายไฟเล็กน้อย เป็นแรงกระแทก อันนี้เรามาดูผิวที่พ่นทรายเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีความหยาบสวย อ่า จะไม่เรียบแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเขาไปอัดยางใหม่เนี่ยจะสวยขึ้นกว่าเดิม